สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง pad horostarot ครับ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมกว้างๆนะครับ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกท่านก็ได้ หากใครอยากดูดวงแบบส่วนตัว ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายน ทั้งในเรื่องของการงานการเงินครอบครัวความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มจากการเรียนกันก่อนดีกว่าครับ ใครที่ยังเรียนอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชาวราศีเมษครับ มีไพ่ Hermit มีไพ่หกไม้เท้า แล้วก็มีไพ่สิบถ้วยครับ ทางด้านการเรียนใครที่ยังเรียนอยู่บอกเลยว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่ใจคิดเอาไว้ครับ ถึงแม้เห็นจะดูเงียบๆแต่คุณก็ซุ่มอ่านหนังสือ เตรียมความพร้อมในการเรียนเตรียมความพร้อมในการสอบอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคุณยังมีความขยันตั้งใจที่จะเรียนหนังสืออยู่แบบนี้ ผลการเรียนต้องออกมาเป็นที่น่าภูมิใจเป็นที่น่ายินดีสำหรับคนในครอบครัวและตัวคุณเองอย่างแน่นอน ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับเรามาในเรื่องของการงานกันบ้าง ใครที่ทำงานประจำอยู่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ในช่วงเดือนกันยายนชาวราศีเมษนะครับ มีไพ่หกถ้วย มีไพ่แปดถ้วย แล้วก็มีไพ่เด็กถือเหรียญครับ สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ในช่วงนี้ก็บอกเลยว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหรือเบื่อในการทำงานอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวงานที่มีเข้ามาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะจนบางครั้งคุณรู้สึกว่าเยอะจนคุณทำไม่ทัน บางครั้งยังมีความลังเลสองจิตสองใจที่ในช่วงนี้จะเปลี่ยนงานดีไหม หางานใหม่ดีหรือเปล่า จะได้งานที่ดีไหม จึงจำเป็นที่ต้องอดทนทำงานเดิมไปก่อน เพราะกลัวว่าถ้าเปลี่ยนงานไปแล้วจะไม่ได้งานที่ดีกว่าเดิม และสำหรับชาวราศีเมษที่คิดว่าช่วงนี้เราควรจะลาออกหรือไม่ ควรไปทำธุรกิจส่วนตัวดีหรือเปล่า จะเหมาะสมไหมนะช่วงนี้ มีไพ่ The Fool มีไพ่ราชาถือถ้วย และมีไพ่ราชินีถือไม้เท้า สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวควบคู่กับงานประจำมาก่อนหน้านี้แล้ว คุณก็สามารถลาออกได้นะครับ เพราะช่วงนี้ดูเหมือนว่าธุรกิจของคุณที่ทำควบคู่กับงานประจำไปนั้นก็ถือว่าดีอยู่พอสมควรเลยทีเดียว แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้มีธุรกิจควบคู่กับงานประจำไป ก็ขอให้ทำงานประจำเดิมไปก่อนจะดีกว่า หรืออีกแนวทางหนึ่งก็คือทำงานของเราควบคู่กับงานประจำ หรือหางานเสริมเพิ่มจากงานประจำของเราไปจะเป็นการเสริมรายได้ให้กับเราได้เป็นอย่างดี สำหรับใครที่ทำงานประจำของเราอยู่นั้น เจ้านายของเรานั้นรู้สึกอย่างไรกับเราในช่วงเดือนกันยายน มีไพ่ The Lover มีไพ่ห้าถ้วย และมีไพ่หนึ่งไม้เท้าครับ ทางด้านเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราได้ร่วมงานในองค์กรนั้น เขาก็รักใคร่เอ็นดูเราอยู่นะครับ แต่การรักใคร่เอ็นดูของเจ้านายของเรานั้นจะเป็นลักษณะที่ว่าเอ็นดูตามผลงานของเราล้วนๆเลยทีเดียว ตราบใดที่เรายังมีผลงานที่ดีให้กับเขา เขาก็รักใคร่เอ็นดูเราดีอยู่ครับ แต่ถ้าเราเกิดทำผิดพลาดในเรื่องของการทำงานขึ้นมาเมื่อไหร่บอกเลยว่ามีปัญหาแน่เขาบ่นเราจนหูชาแน่นอนเลยเหมือนกัน ในช่วงนี้ต้องดูในเรื่องของผลงานของเราให้ดีด้วยครับส่วนในเรื่องของเพื่อนร่วมงานของเรานั้นรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนะฮะ มีไพ่หนึ่งเหรียญ มีไพ่เจ็ดถ้วย และมีไพ่เด็กถือดาบครับ ทางด้านเพื่อนร่วมงานของเรานั้นไม่ใช่ว่ามองเราไม่ดีนะครับ ก็มองเราดีนั่นแหละ แต่ปัญหาก็อยู่ตรงที่ว่าบางครั้งเขาไม่ทำงาน ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี กับผลักภาระมาให้เราทำนั่นเอง หรือในบางครั้งงานของเราก็ยุ่งอยู่แล้ว เขายังมาขอคำแนะนำมาขอคำปรึกษาอีกจนเราไม่สามารถทำผลงานของเราออกมาให้ดี เป็นไปอย่างที่ใจเราคิดได้ครับ แต่โดยภาพรวมแล้วเพื่อนร่วมงานของเรานั้นมองว่าเรานั้นเป็นที่พึ่งที่พาของเขาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียวครับ และสำหรับชาวราศีเมษใครที่อยากเปลี่ยนงานในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนดีหรือเปล่านะครับ มีไพ่อัศวินไม้เท้า มีไพ่ห้าเหรียญ และมีไพ่สี่ดาบครับช่วงนี้ถ้ายังทนไหวก็อยากให้ทำงานเดิมไปก่อนยังไม่อยากให้มีการเปลี่ยนงานครับ เพราะงานที่เราจะได้ใหม่อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าหนีเสือปะจระเข้ก็ได้ หรือในบางครั้งอาจจะได้งานที่ไม่ดีกว่าเดิม การทำงานเดิมอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราได้ครับในช่วงนี้ และสำหรับใครที่สมัครงานเอาไว้อยู่ หรือรองานอยู่ หรือกำลังจะสมัครงานในช่วงเดือนกันยายนนี้จะมีข่าวดีบ้างหรือเปล่านะครับ มีไพ่ห้าดาบมีไพ่ The Moon แล้วก็มีไพ่ The World ครับ สำหรับใครที่กำลังที่จะสมัครงานในช่วงนี้ก็สมัครไว้ก่อนได้นะครับ แต่ถ้าทำงานประจำอยู่ก็อยากให้ทำงานประจำไปก่อน รอให้ได้งานก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนงานจะดีกว่า แต่สำหรับใครที่ยังรองานอยู่ในช่วงนี้บอกเลยว่าก็ยังคงต้องรอต่อไปก่อนนะฮะ เต็มที่เขาก็คงเรียกสัมภาษณ์เอาไว้ก่อน แต่ก็ไม่ใช่ว่างานที่ถูกเรียกสัมภาษณ์ไปแล้วนั้นคุณจะไม่ได้นะครับ แต่กว่าจะได้อาจต้องเว้นช่วงระยะเวลาไว้อีกสักพักหนึ่ง ชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนั้น ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ มีไพ่อัศวินถือถ้วย มีไพ่สี่ถ้วย แล้วก็มีไพ่เด็กถือถ้วยครับ ธุรกิจส่วนตัวของชาวราศีเมษไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ ก็ถือว่าดีแต่อยู่ในช่วงที่ว่าดีแบบประคับประคองไปได้ครับ มีบางช่วงก็ถือว่าดีมากเลยทีเดียว บางช่วงก็เงียบบ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับ เรามาดูทางด้านการเงินของชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนกันบ้างนะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรกัน จะดีหรือไม่ดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ มีไพ่หกเหรียญ มีไพ่เก้าเหรียญ และมีไพ่สิบไม้เท้าครับ สถานการณ์ทางด้านการเงินของชาวราศีเมษไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ด้วยการที่ชาวราศีเมษเป็นราศีที่หาเงินเข้ามาได้ค่อนข้างเก่ง หาได้ค่อนข้างเยอะ แต่ก็เป็นชาวราศีที่ใช้เงินเก่งอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน บางคนใช้เงินเก่งตอบสนองความต้องการของตัวเอง บางคนอาจจะมีภาระต่างๆที่ต้องดูแลทำให้ใช้จ่ายเงินไปค่อนข้างเยอะ ยังไงก็ขอให้บริหารการเงินของตัวเองให้ดีนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เก็บหอมรอมริบเอาไว้บ้าง แล้วการลงทุนในช่วงเดือนกันยายนของชาวราศีเมษนั้นจะเหมาะกับการลงทุนหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมารับชมกันได้เลยนะฮะ มีไพ่สองดาบ มีไพ่สามดาบ แล้วก็มีไพ่ The Magician ชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนยังไม่ได้เหมาะกับการลงทุนสักเท่าไหร่นะครับ หากใครที่ทำธุรกิจหรือมีการลงทุนอะไรแบบเดิมก็ให้ทำแบบเดิมไปก่อนฮะ ยังไม่ควรที่จะลงทุนขยับขยายอะไรเพิ่มเติมเข้ามามากนัก ส่วนใครที่คิดจะเป็นนักลงทุนใหม่หรือเปิดกิจการใหม่ในช่วงนี้ต้องเบาลงไปสักหน่อยจะดีกว่าครับ แต่ถ้าเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นตัวกลางในการค้าขาย ซื้อมาขายไปเป็นตัวแทนขายถือว่าดีครับ เรามาดูกันว่าชาวราศีเมษจะมีโชคลาภเข้ามาบ้างไหมในเดือนกันยายนนะฮะ มีไพ่ The Death ฮะ มีไพ่ The Chariot ฮะ แล้วก็มีไพ่ The Star สำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนั้น การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจถือว่าไม่ค่อยโดดเด่นเอาซะเลยฮะ ลักษณะที่ไพ่ออกมานั้นจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าไม่เสียเหงื่อไม่ลงมือทำคงไม่ได้เงินเข้ามาแบบง่ายๆ เรียกได้ว่าต้องอาบเหงื่อเป็นเงินเป็นทองกันเลยทีเดียว แต่หากใครยังอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอยู่ก็แค่ซื้อติดไม้ติดมือไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้อยากให้ไปคาดหวังอะไรมากนักจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ โรคภัยไข้เจ็บจะมาเบียดเบียนชาวราศีเมษกันบ้างไหมในช่วงเดือนกันยายนเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ มีไพ่สองไม้เท้าฮะ มีไพ่พระราชา Emperor ฮะ แล้วมีไพ่ The Tower ฮะ ชาวราศีเมษนะฮะบอกว่าโรคภัยไข้เจ็บจะเบียดเบียนก็คงเป็นโรคภัยไข้เจ็บเพียงเล็กน้อยแต่อาจเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันนะฮะ เช่นท้องเสียหรือเป็นไข้หวัดแบบไม่ทันตั้งตัว และเวลาเป็นทีบอกเลยว่าเป็นถึงขนาดต้องเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะฮะ ยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีด้วย แต่ชาวราศีเมษนะฮะสำหรับคนที่มีอายุอยู่แล้วนะฮะต้องหมั่นดูแลสุขภาพให้ดีฮะเพราะอาจมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนรุนแรงเกิดขึ้นได้นะฮะบางคนรุนแรงถึงขั้นต้องผ่าตัดกันเลยทีเดียว แล้วชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะมีอุบัติเหตุอะไรเข้ามาเบียดเบียนกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเราให้ไพ่ทำนายกันฮะมีไพ่ Wheel of Fortune มีไพ่แปดดาบ แล้วก็มีไพ่หนึ่งถ้วย ทางด้านอุบัติเหตุถือว่ามีโอกาสประสบอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ให้ระมัดระวังการลื่นล้มในห้องน้ำอย่างนี้เป็นต้น หรืออุบัติเหตุที่เกิดจากน้ำไม่ว่าจะเป็นของร้อนต่างๆที่อาจกระเด็นใส่เราได้ครับสำหรับการเดินทางทางน้ำก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะ เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาได้ การไปเที่ยวหรือไปไหนที่เกี่ยวข้องกับน้ำต้องระวังหน่อยนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงแต่ก็ทำให้เราหมดสนุกได้นะครับ ความรักของชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มที่คนโสดกันก่อนเลยดีกว่าครับ มีไพ่เก้าไม้เท้า มีไพ่สามเหรียญ และมีไพ่อัศวินถือดาบ ความรักคนโสดใครที่กำลังมองหาแฟนใหม่อยากจะเริ่มต้นใหม่หรือใครที่กำลังช้ำรักอยู่แล้วอยากมีแฟนใหม่ ช่วงนี้บอกเลยว่าต้องเป็นตัวเราเองที่ต้องเป็นฝ่ายแสวงหาต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขาก่อนนะฮะ ถ้าจะรอให้ใครเข้ามาคงจะเป็นเรื่องยากเลยทีเดียวครับ ชอบใครแอบชอบใครอยากเริ่มต้นใหม่ คงต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นเองก่อน ไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรือเป็นฝ่ายเข้าหาเขาโดยตรง ถึงจะพอมีโอกาสอยู่ได้บ้างครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่โสดอยู่ ส่วนใครที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะฮะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะมีไพ่อัศวินถือเหรียญมีไพ่สิบดาบและมีไพ่สามไม้เท้าคนที่อยู่สถานะที่ไม่ชัดเจนคุยกันมานานแล้วยังไม่มีสถานะให้บอกเลยว่าก็ยังคงเป็นเดือนที่ยังไม่มีสถานะให้อยู่เช่นเดียวกัน คงต้องคุยกันไปอย่างนี้ถ้าเรายังตัดใจไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ตัดใจแล้วมองหาคนอื่นจะดีกว่า เพราะถ้ารอแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะพร้อมและชัดเจนกับเราได้เมื่อไหร่ และจะมีวันนั้นวันที่คุณกับเขาได้คบกันจริงๆหรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่เลิกกันไปแล้วหรือกำลังมีปัญหากันอยู่นะฮะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนั้นนะฮะ มีไพ่ราชินีพระจันทร์ มีไพ่ แฮงแมน แล้วก็มีไพ่ราชินีถือเหรียญ ใครที่เลิกกันไปนานแล้วคงต้องทำใจครับว่าคนคนนั้นของเราเขาคงไปเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนแล้วก็เป็นได้ ตัดใจแล้วเริ่มต้นใหม่ไปเลยจะดีกว่าครับ ส่วนใครที่กำลังมีปัญหากันอยู่นั้น อย่าปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานจนเกินไปที่จะคุยหรือปรับความเข้าใจกัน ยิ่งปล่อยเวลาให้มันนานมากไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ตัวเขาหรือใครคนนั้นของเรานั้น คิดจะไปเริ่มต้นใหม่หรือมีคนใหม่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นแย่ลงไปอีกครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว คบกันอยู่ สถานะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ มีไพ่เจ็ดดาบ มีไพ่สี่เหรียญ และมีไพ่สองเหรียญครับ สำหรับคนที่มีคู่ คนที่คบกันอยู่ในช่วงนี้ต้องหาเวลาอยู่ด้วยกันคุยกันบ้างนะครับ ใส่ใจกันสักนิดนึง มีอะไรก็รีบปรับความเข้าใจกันนะครับ อย่าใช้ความเงียบมาคุยกัน เดี๋ยวสุดท้ายจะกลายเป็นปัญหาให้ถึงขั้นเลิกลากันได้ครับบางทีการทิ้งปัญหาเอาไว้ให้คาราคาซังหรือเรื้อรังจะทำให้ยิ่งมีปัญหาใหญ่โตบานปลายตามหลังมาอีกได้นะครับ อาจารย์พัดก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนั้นมีแต่สิ่งที่ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองและมีความรักที่ดีครอบครัวอบอุ่นนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะอาจารย์พัดฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ